สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ก็จบลงไปแล้วนะครับสดๆร้อนๆสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทย เมื่อต้องโคจรมาพบกับคู่ปรับเก่าเพื่อนร่วมทวีปอย่างเกาหลีใต้ ที่หลังๆมาเริ่มพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่สาวไทยก็ไม่ทำให้แฟนๆชาวไทยผิดหวัง เมื่อเก็บชัยชนะเหนือเกาหลีใต้ได้อีกครั้ง ในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก กลุ่ม C นัดที่ หก ที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับวอลเลย์บอลสาวไทยทีมอันดับ สิบสาม ของโลก สามารถเอาชนะทีมสโลวาเนีย ทีมอันดับ ยี่สิบแปด ของโลก ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทย สามารถคว้าชัย สาม นัดติดต่อกัน หลังจากที่เพิ่งเก็บชัยชนะเหนือทีมอย่างโปแลนด์ ทีมอันดับ เจ็ด ของโลกสุดมัน สามต่อสอง เซต โดยในเกมต่อไปนะครับ ทีมสาวไทยก็จะลงพบกับทีมสาวโคลัมเบีย ในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของทัพนักตบลูกยางสาวไทย และความพ่ายแพ้ของสาวกิมจิเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า ทีมหญิงเกาหลีใต้ คุณภาพต่ำ เมื่อเทียบกับทีมในอดีต น่าเสียดาย เกาหลีใต้ที่ความสำเร็จที่จะสามารถเก็บเซตได้ก่อนหน้านี้สร้างแรงกดดันให้กับตัวเอง และความพ่ายแพ้ก็หลอกหลอนพวกเธอ ไทยจะก้าวข้ามเกาหลีใต้ไปอีกหลายปี ฉันหวังว่าวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้จะกลับมาได้ในอีกไม่ช้า คอมเมนต์ถัดมานะครับ การเล่นอย่างมีความสุข คือทัศนคติของทีมไทย เป็นความคิดที่วิเศษมาก ฉันหวังว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะเป็นหนึ่งในทีมโอลิมปิกที่ปารีส ฉันชอบที่จะเห็นพวกเธอเล่น เจอกันที่ปารีสนะสาวๆที่น่ารัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีม Thailand และเสียใจสำหรับทีมเกาหลีใต้ คุณทั้งสองทำเกมที่น่าทึ่งด้วยกัน และฉันยังเชื่อว่าเกาหลีใต้จะกลับมาอยู่บนความสำเร็จอีกครั้งในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่าวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้เล่นดี แต่ปัญหาหลักก็คือ พวกเขาเซตไม่หลากหลายเมื่อเทียบกับทีมไทย การจ่ายบอลให้กับคนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกินไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทีมไทยเป็นทีมที่น่าดูเสมอ ทุกคนเล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า และสไตล์การเล่นที่พัฒนาขึ้นของพวกเขา ก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มันดีจริงๆ ยินดีด้วย Thailand ไทยเป็นทีมที่มีเกมการเล่นที่สนุกที่สุดในวอลเลย์บอลฝ่ายหญิง ทุกคนรักรอยยิ้มและเกมที่สร้างสรรค์และความรวดเร็ว ฉันหวังว่าพวกเขาจะได้ไปโอลิมปิก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ความสามารถของนักกีฬาทั้งสองทีม อาจจะไม่ค่อยแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างกันมีเพียงนักกีฬาทีมชาติไทยที่มีความสามารถประสบการณ์มากกว่า มีการทำงานเป็นทีมอย่างเป็นระบบ แม้ในสภาวะที่ได้รับแรงกดดันสูง ก็ยังสามารถควบคุมสมาธิได้ดี แม้ว่าพวกเขาจะมีความสูงที่ไม่มากก็ตาม ฉันหวังว่าเกาหลีใต้จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งในอีกไม่นาน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทีมสาวไทยมีความมุ่งมั่น เพราะถึงแม้พวกเขาจะไม่สูงเมื่อเทียบกับทีมใหญ่ๆ แต่พวกเขาแต่พวกเขาก็เล่นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า แม้ช่วงเวลาที่เลวร้ายเหล่านั้นจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกแย่ แต่พวกเธอก็ยังคิดบวก ไม่ใช่แค่นักกีฬา แฟนบอลถึงก็บอกว่าบางทีเกาหลีใต้ในบางแง่มุมก็สามารถแสวงหาแรงบันดาลใจจากทีมไทยได้เช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ วันนี้ทีมวอลเลย์บอลทีมไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากที่ผู้เล่นตัวหลักที่ฟอร์ม drop ลงในหลายๆนัดที่ผ่านมาทำให้ศักยภาพเกมรุกและเกมรับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอัชราพร เธอโดดเด่นมาก ทั้งตบ ทั้งทำสกอร์ ทั้งรับ โดยรวมแล้วนัดนี้ทุกคนทำได้ดี ยอดเยี่ยมมาก Thailand คอมเมนต์ถัดมานะครับ พวกเราชาวเติร์กควรออกจากการแข่งขันในยุโรป และร่วมแข่งขันในเอเชีย เพราะเราเป็นคนเอเชียเหมือนกัน การเป็นชาวเอเชียดีกว่าการเป็นชาวยุโรป น่าเสียดายที่แฟนบอลตุรกีก็เหมือนกับแฟนบอลโปแลนด์ ขอให้แฟนบอลเป็นเหมือนแฟนบอลชาวไทย เพราะพวกเขาให้ความเคารพ และเกมการแข่งขันที่สนุกมากขึ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เข้ามากล่าวว่า การเล่นแบบผสมผสานของไทย มันมีพลังอย่างมหาศาล เกาหลีใต้จะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมได้ในอนาคต เพราะส่วนใหญ่ยังอายุน้อย และยังมีเวลาในการพัฒนาอีกมากมาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันชอบดูสาวไทยเล่น ไม่ว่าแพ้ชนะ พวกเธอเล่นด้วยจิตวิญญาณที่เต็มเปี่ยม พลังและทัศนคติเชิงบวก พวกเธอได้แสดงให้โลกเห็นว่า จิตวิญญาณของนักกีฬาเป็นอย่างไร คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า ในฐานะคนเวียดนาม ฉันคิดว่าเกาหลีใต้ควรพักผ่อน และเพิ่มตำแหน่งทีมที่แข็งแกร่งอีกตำแหน่งหนึ่งอย่างทีมเวียดนามในโอกาสนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่ใช่ว่าวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้ทำได้ดี ดูทีไรก็รู้สึกว่างเปล่า มันสมเหตุสมผลที่เกาหลีใต้จะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เกมที่ผ่านมา โดยพื้นฐานแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้น โดยความสูงของเรานั่นเหรอ วอลเลย์บอลเป็นเกมของความสูงนั่นเหรอ แต่ตัวบล็อกของไทยไม่สูงมากนะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาด้วยซ้ำไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อถูกตั้งคำถามโดยชาวเน็ต สื่อและแฟนคลับนักกีฬา โครงสร้างทีมพังต่อเนื่องพังแล้วพังเล่า โค้ชก็เกาหัวเหมือนคนหลงทาง ขอบคุณชาวเน็ตที่ยังฝันกลางวันถึงอดีตแต่ลืมปัจจุบัน โคโวรู้ดีว่าควรทำอย่างไร คอมเมนต์ถัดมานะครับ รู้สึกว่าไทยต้องรุกแรงกว่านี้ ใช้ความเร็วให้มากกว่านี้ มันเป็นทางเดียวที่จะสามารถเอาชนะญี่ปุ่นและไปถึงปารีส สองพันยี่สิบสี่ ได้ ในทางกลับกัน ญี่ปุ่นก็ยากมากเสมอ เพื่อชัยชนะและพวกเขาก็โจมตีอย่างแข็งแกร่ง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไทยและเกาหลีใต้ก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน การเปลี่ยนแปลงรุ่นหลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์ที่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า ยินดีด้วยประเทศไทยเพื่อนบ้านของฉัน ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิใจในตัวคุณ เราเป็นกำลังใจให้พวกคุณไปโอลิมปิก ด้วยความรักจากฟิลิปปินส์ ทีมไทยรวมตัวนักกีฬารุ่นเยาว์ในทีมมาอย่างยาวนาน พวกเขายังส่งนักกีฬารุ่นเยาว์ไปเล่นในลีกต่างประเทศ จริงๆแล้วผู้เล่นหลักทั้งหมดของพวกเขากำลังโลดแล่นในต่างประเทศเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่คือผู้เล่นตัวจริงของเกาหลีใต้ที่แย่ที่สุดที่เคยมีมา เค วี เอ และโคโวต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้ พวกเขาควรจะปล่อยให้นักกีฬาไปเล่นในต่างประเทศ เมื่อพวกเขามีโอกาส นอกจากนี้ทีมสโมสรอย่างเกาหลีใต้ไม่ควรพึ่งพาการนำเข้ามากนัก และควรให้คนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการสร้างคะแนนให้กับโคโว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันคิดว่าเวียดนามและอินโดนีเซียก็สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้ในตอนนี้ ในทางกลับกัน ในอดีตเกาหลีใต้พึ่งพาคิมยองคยอนมากเกินไป เธอดี แต่นี่คือผลของการอาศัยผู้เล่นคนเดียว มากกว่า สิบ ปี ผู้เล่นรุ่นเยาว์มักจะมองหาจุดผิดพลาด เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งหมดของพวกเขา คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันสงสัยว่าฟิลิปปินส์จะเข้าร่วมได้สักวันหนึ่งหรือไม่ ดูเหมือนพวกเขาจะชอบวอลเลย์บอลมากที่นั่น และประเทศไทยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมเอเชียเช่นกัน แน่นอนว่าฉันคิดว่าแม้แต่อาร์เจนตินาหรือปัวโตริโกก็ยังดีกว่าเกาหลีใต้ และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขามากล่าวปิดท้ายว่า ลีกเกาหลีก็มีปัญหาเช่นกัน พวกเขาจ่ายเงินให้กับผู้เล่นมากจนเกินไป จนกระทั่งไม่มีใครอยากออกจากเขตความสะดวกสบายไปเล่นนอกลีกเกาหลี ลีกเกาหลีเป็นเพียงเกมของผู้เล่นต่างชาติ ที่ทำคะแนนได้มากกว่า สี่สิบ แต้มต่อนัด ในขณะที่ผู้เล่นเกาหลีวิ่งไปรอบๆเหมือนไก่โดนตัดหัว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกที่มีผลต่อการแข่งขันของสาวไทยในวันนี้ เช่นเคยนะครับก่อนจบคลิปแอดก็ฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าดูจากฟอร์มในนัดนี้เพื่อนๆคิดว่าในนัดหน้าที่เราต้องโคจรมาพบกับโคลัมเบีย เราจะสามารถเก็บชัยชนะได้ไหมครับ ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแอดก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แอดฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิงสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ